สัญลักษณ์ที่วงไว้เป็นสัญลักษณ์ไฟเตือนลมยาง TPMS ซึ่งมีลักษณะเหมือนล้อครึ่งวงกลม ที่มีเครื่องหมายตกใจอยู่ตรงกลาง ความหมายของสัญลักษณ์นี้คือ ระบบ TPMS ตรวจพบว่าแรงดันลมยางล้อใดล้อหนึ่งต่ำกว่าค่ามาตรฐาน หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ TPMS วิธีแก้ไขเบื้องต้น 1. ตรวจเช็คลมยางทั้ง 4 ล้อ ด้วยเกจวัดลม หรือที่ปั๊มลมอัตโนมัติ 2. เติมลมยางให้ตรงกับค่าที่ระบุในสติกเกอร์ข้างประตูคนขับ โดยปกติจะระบุ PSI 3. หากเติมลมแล้วไฟยังไม่ดับ ขับรถสักพักประมาณ 5-10 นาที ไฟอาจดับเอง ถ้ายังไม่หายอาจต้องรีเซ็ตระบบ TPMS ขึ้นอยู่กับรุ่นรถ หรือมีปัญหาที่เซ็นเซอร์ TPMS เสีย ต้องให้ช่างตรวจสอบ